สวัสดีค่ะ ชื่อดรนริสา เชื้อวิดุล-ออว์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ประเทศอังกฤษอยู่มา ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ มาที่นี่เพราะว่ามาเรียนปริญญาเอกที่ แอล เอส อี London School of Economics นะคะ จบแล้วก็ทำงานเป็นอาจารย์นะคะที่ แอล เอส อี ที่ King College แล้วก็เป็น ซี เอฟ โอ ก็คือผู้อำนวยการทางด้านการเงินของบริษัทต่างๆนะคะ แล้วก็ สี่ห้าปีที่แล้วค่ะ ก็ตั้งบริษัทตัวเองขึ้นมาชื่อ KogoPAY นะคะ เป็น FinTech Startup ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ก็อยู่ที่อังกฤษมานานแล้วแต่ว่ากลับเมืองไทยบ่อยนะคะ ทุกปีจะกลับเมืองไทย ช่วงซัมเมอร์ค่ะ พาลูกๆไปเยี่ยมคุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่กลับไปเนี่ยก็จะพาลูกๆไปทำงานอาสานะคะ ขึ้นดอยไปช่วยเด็กกำพร้า ก็เป็นสิ่งที่เราทำทุกปีอยู่แล้ว ถ้าถามว่าเมื่อเรา เกษียณแล้วไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยเราจะอยู่ที่อังกฤษต่อหรือว่ากลับเมืองไทย แน่นอนเรากลับเมืองไทยอยู่แล้วค่ะ แต่อาจจะมาเยี่ยมลูกบ้างไปๆมาๆนะคะ ความฝันของตัวเองก็คือเมื่อเรา ขายธุรกิจได้แล้วนะคะ ถึงสุดท้ายแล้วเราก็คงกลับบ้านเราไปทำงานอาสาเต็มตัวนี่คือความฝัน ก็จะขึ้นไปอยู่บนดอยไปทำงานอาสามากขึ้น เป็น full time มากขึ้นนะคะ เต็มเวลามากขึ้น แล้วก็จริงๆแล้วก็มองหาที่อยู่ที่เมืองไทย แต่ก่อนก็มีบ้านอยู่นะคะ แต่ก็ขายไปละ แต่ถึงเวลาเนี่ยเมื่อตอนเราจะกลับเมืองไทยก็อยากจะมีที่ที่หนึ่งที่เราสามารถจะเอาของไปไว้ไปอยู่นะคะ แล้วก็ถึงเวลาขึ้นดอยเราก็เอาเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋าไปพักไว้ที่นั่น ก็ได้เจอโครงการหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะคะของ เอ็ม คิว ดี ซี ชื่อ Forestier ชอบมากเพราะว่าอันแรกเลยเนี่ยเจ้าของโครงการน่ารักมากนะคะ คุณบีทิพาพร คือความตั้งใจของคุณบีเนี่ยนะคะก็คือมีกำไรจากการทำธุรกิจ ก็อาจจะเอาไปช่วยช่วยเหลือสังคม ซึ่งมันตรงกับที่เราทำอยู่แล้วเป็นคอนเซปต์ของ KogoPay อยู่แล้วนะคะ Pay it forward อันนี้ก็สำคัญอันหนึ่ง อันที่สองคือเป็นโปรเจกต์ที่ชอบมาก มันเป็นโปรเจกต์ที่อยู่กรุงเทพแต่ว่าสร้างป่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในพื้นที่เนี่ย มีป่าอยู่ในนั้น มีการ มีมีหิ่งห้อยเข้าไปอยู่และมีผีเสื้อ แล้วก็กำลังจะมีเก้งกับกวางเอาไปอยู่ในป่าในส่วนที่เป็นป่า แล้วทุกอย่างในนั้นเนี่ยเป็นระบบที่คิดถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ sustainability ซึ่งมันตอบโจทย์ เราชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เลย ได้ไปจองไว้ห้องหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วเราก็คงได้ไปอยู่ที่นู่นเวลากลับเมืองไทยนะคะ เราอาจจะไปมาๆที่นี่กับที่ที่ที่อังกฤษด้วยอะค่ะ แต่ก็เป็นที่ที่เราจะสามารถไปอยู่ได้อย่างมีความสุขมีป่า แล้วก็จะมี community อยากออกไปดูหนังหรือเป็นคาเฟ่ก็อยู่ก็อยู่ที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 ่เดียวกันมีโรงพยาบาลอยู่นั้นด้วย แล้วก็อยู่กรุงเทพไม่ไกลนะคะ จากสนามบินแล้วก็ไม่ไกลจากในตัวเมืองที่กรุงเทพ ก็คิดว่าอันนี้ราคาตอบโจทย์ชอบมากค่ะโปรเจกต์นี้